ขอย่านเลยขอย่านเลย จากการที่ผมไปแข่งมาสิบสามปีซ้อนผมได้แชมป์มาสามปีกูอยู่ทรงไรเฮียโดนได้เลยวะ
ไม่ได้ยินเลยว่ะพี่
นับมึงนับกูด้วยเหรอประเด็นน่ะ
มันมันจะอัพอายแปลกๆว่ะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยโดนโจร
ไม่ชนอะไรไปอ่ะชนทำไมอ่ะ
เอาน้องเสียหลักเองน้องอย่างโง่น้องอย่างโง่
เฮียโชคได้เฮียจัด
อะไรพี่ของเดียวเอง
โชคระเวอะ
เอาโง่เองนะอันนี้โง่เองนะอันนี้รถปัดนะโชคนะ
อะไรอ่ะ
น่า
โอ้ยกูปัดอีกแล้วโอ้ยเยลอนชนกูตกเขา ไอ้เหี้ย
ไอ้เนิร์ด
ครับผม
มึงมึงมึงเอาแท็กมึงไปแข่ง อากินาเปล่า
ไม่เอาครับ
ทำอะไรครับ
ขอตังค์ใช้หน่อยดิตังค์ไม่มีเลยเหรอ
อะไรนะ
ตังค์ไม่มีเลยอ่ะ
ฟอร์มอีกแล้วอีเนิร์ด แกฟอร์มเนื้ออีเวน
เรามีเก้าพัน
ฟอร์มอีกแล้วไปเปล่าไปเปล่า
จริงโดนตำรวจจับ
อ่ะ
แล้วแล้วหลุดอะไรตรงนั้นอ่ะไปทำ
มา
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
ตำรวจจับตังค์มีเก้าพันเอง
ซ้อมปะเนี่ย
เรียกอะไรเรียกอะไร
เอากี่ได้ปะ
เก้าสามสอง
ใช่ใช่ใช่รออยู่
เอาไปเราไป
กูไปซื้อก่อนแป๊บ กำลังไปพี่กำลังไป
ขับ แอล ที พี่ยังชินกว่าอีกว่าไอรอน
มา
เอ้ยพี่ขับมานานใช่
ถ้าคันนี้มันขับมานานนะเออ ไม่ได้ขับนานนะแต่แบบก็ยังรู้สึกชินกว่า
เวิร์ด
จากการที่ผมไปแข่งมาสิบสามปีซ้อน
ว่าไงว่าไง
เอลเคขายกระบะเคอรี่อ่ะเขาถามว่ามึงสนใจเปล่า
อูดน่าสนใจกว่าอีก
โอ้โห
โอ้โห
อูดเท่าไหร่นะแปดแปดเหรอ
น่าเอามาเล่นมากกว่าอีก ที่มันซื้อมาเท่าไหร่นะสิบกว่าล้านมาถ้ากูจำไม่ผิดตอนนั้นน่ะ เมื่อสิบกว่าล้านน่ะ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญพี่ตีมาเล่นได้ไหม
ใช่ใช่ สิบสี่ล้าน
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะ
เขาขายแปดล้านอ่ะเขาขายแปดล้าน
แพงไปเปล่าพี่
อืม
ทักมาบอกมึงเหรอ
ใช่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  <laughs> ราคาร้อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
พี่จุกไปเทสแล้วพี่พี่จุกไปเทสแล้ว
จุกจุกไปไหนจุก จุก อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอย่านเลยขอย่านเลย จากการที่ผมไปแข่งมาสิบสามปีซ้อนผมได้แชมป์มาสามปีอีกสิบปี
เสนอป่ะพี่
กูอยู่ทรงไรเฮียโดนได้เลยวะ
ไม่ได้ยินเลยว่ะพี่
นับมึงนับกูด้วยเหรอประเด็นน่ะ
มันมันจะอัพอายแปลกๆว่ะ
คนละสองหมื่นเอา
พี่ติ๋วสวัสดีครับพี่
ไหวเหรอ
พี่น้องๆเขาก็ไม่เป็นกันทั้งนั้นแหละ
ได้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 
โอเค
ก็
ได้ได้
โอเคน้องได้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 
ต้องมีค่าวิชากันนิดนึง
ได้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 
อ่าอย่า
เอา
ได้
อย่าชนกันนะอย่าชนกัน
ตังโอนตังกลางใครโอนตังกลางใครเอาตังก่อน
โอนมากูกลางกูกลางกูกลางหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดหก
อะไรอะไรไหนอะไร
อ่า
หนึ่งแปด
คนละสองหมื่น
หนึ่งแปดหก
วอ
หนึ่งแปดหกเหรอ
ผมโอนแล้วพี่ผมโอนแล้วผมโอนแล้ว
วอวอห้าสามตัวไอ้ตี
ผมโอนแล้วผมผมผม
ไอ้เหี้ยจำ
แล้ว
โอน
วอห้า
ทาง
แล้ว
สามตัว
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
แล้วนะโอนละโอนละ
โอนแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนับนะเดี๋ยวผมนับอ่าเดี๋ยวตั้งรถก่อนตั้งรถก่อน
นี่นี่ นับกูด้วยปะเนี่ย
อ่าพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
นับหมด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 เลย
รถไฟฟ้านะ
หมดไม่กลัวไม่กลัวอยู่
เอา
ไอโชไอโชยัง
โอเคโอ
แล้ว
ไม่โอนไอโชไอโชยังไม่โอน
เค
โอนแล้วครับโอนแล้ว
ตลกตลกไอสัตว์
ไอ้โชคเหลี่ยมไอ้เหี้ย
ไม่ผมโอนแล้วผมโอนแล้วจริง
โอนเฮียอะไรเนี่ยขอดูรูปนี้หลักฐาน
ไอ้เหี้ยโชคเหลี่ยม
ได้ครับได้
อ่ะ กูต้องได้แสนสองถูกป่ะแสนสอง ยูเป็ดพี่เปาไอจุก
แต่ถ้าโดนชนน่ะถ้าโดนชนน่ะทำไงอ่ะ
อาบึมเยลอน ไม่ไม่ไม่มีการชนอยู่แล้วแต่ถ้าออกตัวชนช่วยไม่ได้ถูกปะล่ะ
เฮ้ยโชคมันโอนคนแรกหรือเปล่า
อ้าวช่วยไม่ได้อีกโอเค
ต้องงงคนแรกเหรอ
ใช่ครับใช่
ชื่อมันดันป่ะพี่
อ่าโอเคโอเคโอเค
นี่เดี๋ยวผมอันนี้ให้
โอเค
หนึ่งสามออกนะสามออกนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวเอาหนึ่ง สอง สาม
อุ้ยโอ้โห
ใครลงข้างทางอ่ะ
พี่เปาโดนชน
ไอ้เหี้ยโดนโจร
โคตรแรงเลย
โอ้ยช่วงแรงจัด
ไอ้ล้อล้อ
อ่าอยู่เป็ดเสียหลักอยู่เป็ดโอ้ยเยี่ยรอชนกูไอ้สัตว์
โอ้รถดูดรถดูด รถมันดูดรถมันดูดนะ
กูเอ้ยอย่างเหี้ยเลย
รถมันดูดเราไม่ได้ตั้งใจ
กูเอ้ย กูหล่นเลยสัตว์
รถรถมันดูด
อ่ะ ขวาพี่เบาขวา
ไม่ชนอะไรไปอ่ะชนทำไมอ่ะ
เอาน้องเสียหลักเองน้องอย่างโง่น้องอย่างโง่ น้องเสียหลักเองน้องอย่างโง่พี่ขอร้อง
แข่งครึ่งทางใช่ไหม
ทางเหมือนเดิมอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไงแล้วก็กลับไงไปแล้วก็กลับ
อ๋อขากลับด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสามสามมาไงเดี๋ยวฮัลโหล
ก็ตามทางป่ะอะไรอ่ะร้องอะไรอีกอ่ะ
กลับมาแล้วพี่
อะไรอ่ะกูเลยอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยเฮียโชค
โอ้ พี่ ไอ้เฮียรถแม่งแรงจัดรถกูเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮียโชคนะเฮียจัด
อะไรพี่ของเดียวเอง
รถแรงเกินกูเลยไปเลยรถกูแรงจัดกูเลยเส้นชัยไปดิ
ไม่เป็นไร
ใช่เหรอ
เออกูมาคนแรกเลยเมื่อกี้
ฮะ
เออเฮียนิดเดียวเองแม่งพลาดไปนิดเดียวเองไอ้สัตว์รถแม่งพลิกคว่ำไอ้เหี้ย
รู้อยู่รู้อยู่ใครที่หนึ่งรู้อยู่รู้กันอยู่
อ่ะใครที่หนึ่งใครที่หนึ่งไอ้โชคใครที่หนึ่ง
พี่ตีพี่พี่ตี
เ
รถผมพลิกนิดเดียวจริงนิดเดียว
ต้องขากลับด้วยต้องขากลับด้วย เออพลาดแค่ก็คือพลาดป่ะน้องร้องอะไรอ่ะ
จริงพี่
แล้วแต่ผมตกเขาเมื่อกี้
แค่นิดเดียวเอง
เอาพี่พี่
ไอ้เหี้ยเรากลับไม่รู้ทางด้วยนะ
ร้อยล้านในหวังแต่กูชนะ
ไม่รู้ทางว่ะพี่
ไปกลับนะนี่ไปกลับนะ
คันนี้สิบสี่ล้านเองพี่
เมื่อกี้ใครได้เมื่อกี้ใครได้ที่หนึ่งครับพี่
พี่ตีพี่พี่ตี
อันนี้อันนี้ได้ตังค์เลยป่ะหรือว่าไปกลับ
กลับด้วยดิ
ใช่แซงยาก
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
แซงได้
มายัง
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวพอเข้าเส้นเขาพี่เข้าเส้นเข้าเส้นอ้าวหนึ่ง สอง สาม
ไอ้จุกออกก่อนเห็นป่ะ
มี
บอกแล้วมัน
หน่วงจังหวะ
มันคิดไว้ว่าแบบว่าสามแล้วออกไอ้จุกอะไอ้ที่อะ
พี่เบาขอโทษ
ไอ้เหี้ยจะโกงเขาอีกไอ้สัตว์
พี่เบารถรถดูดพี่ขอโทษขอโทษ
เอ็ด ไอ้ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
เอาโง่เองนะอันนี้โง่เองนะอันนี้รถปัดนะไอ้โชคนะ
เฮียเบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่จริงๆว่ะ เฮียทางขึ้นไปได้นะเว้ย ทางลงแม่งเบรกไม่อยู่ว่ะ
ยาวอ่อนเหนื่อยควายรถพาไปต่อ
พี่กลัวแบบตัวเจอตัวจริงอะอาสามสามมาดิ ผมเป็นตัวจริงอาสามสามดิ
จุกอะไรตาสามสามนะจุก
พี่จุก
ของของจริงอาสามสามอ่ะ
พี่จุกพี่ล้อพี่จุกพี่พี่ล้อเข่าเหรอ
ไอ้
โอ้โหล้อไล่องุ่น
ล้ออะไรเอาอะไรมาล้อ
ไอ้จุกไอ้จุกเมื่อกี้
ล้ออะไร
อะไรงุน
กูเพิ่งแซงมึงมาไอ้จุกกูเพิ่งแซงมึงมามึงอย่ามึง
เออล้อไล่
ก็ตาม
อย่า
องุ่นอะไรอะเห็นขับ
อยู่อ่ะตามอยู่อ่ะ
เฮีย
ลงเลยอะ
คุยกูเพิ่งแซงมึงเมื่อกี้เฮีย
จริง ล้อไล่องุ่น ไอ้เหี้ยเลยเลย
เฮียเล่นอย่างกากไอ้สัตว์
บรรยากาศปากยังเก่งเลยใช่ปะ
จริงล้อไล่องุ่นอะเห็นเลยอะ
กูเลยกูหลุดเลยกูเลยหลุดเลยทีนี้กูไปยาวเลย
ล้อไล่องุ่นเฉย
มาแล้วมาแล้วตามหลังพี่ตีแล้วแล้วมั่วไปเรื่อย
ไอ้ โอ้โหล้อตาม
จริงแต่แต่พวกเขาล้อไล่องุ่นเฉยเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยล้อชิบหายตัด
ดูดิดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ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 เหี้ยดูดิดูดิไอ้สัตว์มาดิ
โอ้โห
เต้นรัดนักแข่งเต้นรัดนักแข่ง
เหี้ย โอ้ยกูเลยวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
สัตว์
เร็วอย่างวะ
ล้อจัดอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่แต่ทางกลับรถผมเบรกไม่มีแม่งไปไม่ได้แม่งน่าจะมาได้แต่ทางไปอ่ะ
รถกูมันปัดอย่างวะไอ้เหี้ย
ไปเลยพี่ตี
ต้องกดเบรกดีๆเลยอ่ะ
ชิวจัดอ่ะแข่งกับพี่อ่ะ ชิวจัดอ่ะ ชิวจัดอ่ะพี่ตีชิวจัดอ่ะแข่งกับพี่อ่ะ
เนี่ยไปไหนเนี่ย
ตีเราผมกล้าพี่ตีกล้ารอผมเปล่ากล้ารอผมเปล่าถ้าพี่เก่งจริงพี่รอผมดิมาดิเอาว่าพร้อมกันเอาเปล่า
ไม่อะไม่อะ
จำทางไม่ได้วะ ขับเลยทุกโค้งเลยรู้ปะขับเลยทุกโค้งอ่ะ
ขากลับอะยาก
ขับจำไม่ค่อยได้แต่ขาไปจำได้
แต่จำทางไม่ได้ขาไปอะได้อยู่ เหินนะโชคได้ไงรีบจัดเหินนะน้องเหินนะน้องพี่บอกก่อน
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร โค้งหน้าระวังนะครับโค้งหน้า
โอ้ยกูปัดอีกแล้วโอ้ยเยลอนชนกูตกเขา ไอ้เหี้ย
พอน้าปัดผมไม่รู้ว่าน้าจะปัดอ่ะ
ที่สอง
ไอ้ร่อน
ไว้
ร่อนสอยพี่เปาสอยกูแล้วก็
ยาของจริง
เฮียรอนชนกูทั้งไปทั้งกลับไอ้สัตว์
ไอ้เอ้ย
ก็ผมไม่รู้ว่าน้าจะปัดอ่ะ
เออเหี้ยต้องมาฝึกอากินะว่ะ
มันก็หลบไม่ทัน
เอียโชว์แหกปากโคตรดังอ่ะโดนแดดก็ได้แหกปากนะมึง
อะไรพี่อะไร
โชคเหรอโชคเหรอ
ไอ้โจ้ทำไมมึงแพ้อะไอ้โจ้
เออแหกปากอย่างดังอ่ะ
รอบเนี้ย
พี่มันเบรกไว้อยู่พี่ตีมันเบรกไว้อยู่
ไอ้ตีตีชนะอะตีตีชนะอะ
หนึ่งใช่ครับหนึ่งสองหกสาม
ตีเลขอะไรตีอะไร
จริงผม
ครับ
เลขอะไร
หนึ่งหนึ่งสองหกสามครับหนึ่งสองหกสาม
พลาดจริงพลาดจริง
ฝึกเยอะฝึกเยอะฝึกเยอะ